โปรแกรมจิตยามเช้า เพื่อเติมเต็มพลังงานแห่งชีวิต คำพูดขอบคุณจะเป็นพลังงานบวกที่ส่งเสริมคุณตลอดทั้งวัน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตดีขึ้น คุณสามารถพูดตามหรือพูดในใจก็ได้ ฉันเป็นคนโชคดี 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 ที่ได้ตื่นมามีลมหายใจในเช้านี้ ขอบคุณลมหายใจอันมีค่า ทำให้ฉันรู้คุณค่าของชีวิต ขอบคุณแสงแดดยามเช้า ที่เพิ่มพลังให้กับชีวิตฉัน ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ทำให้ฉันได้สูดลมหายใจ ขอบคุณผืนแผ่นดินที่มั่นคง ที่ทำให้ฉันอยู่อย่างมีความสุข ขอบคุณธรรมชาติรอบกายที่ส่งเสริมให้ชีวิตฉันสุขสมบูรณ์ ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง สมบูรณ์ สามารถทำอะไรก็ได้ สะดวกสบาย ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้กลิ่นหอมๆ ได้สูดลมหายใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรค ขอบคุณหูทั้งสองข้างที่ได้ยินได้ฟังแต่เสียงเพราะและเสียงที่เป็นมงคล โอกาสดีๆ ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ขอบคุณ ฟัน ลิ้น ลำคอ และหลอดอาหารที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณหัวใจของฉันที่ทำงานได้อย่างราบรื่น การเต้นของหัวใจสม่ำเสมอ หัวใจฉันแข็งแรง ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณกระเพาะอาหารที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างดีที่สุด ขอบคุณระบบลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตับ ไต ถุงน้ำดี ม้าม และอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณระบบไหลเวียนเลือด ระบบน้ำเหลืองทั่วร่างกาย ทำงานได้เป็นอย่างดี ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่แข็งแรง ปกป้องฉันจากเชื้อโรคต่างๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณใบหน้าที่สดใส อ่อนเยาว์ของฉัน ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่คิดอย่างสร้างสรรค์ มีไอเดียดีๆขึ้นมาเสมอ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันคิดสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างราบรื่นและดีเยี่ยม ขอบคุณแขนและมือของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ หยิบจับอะไรก็สะดวกสบาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่นำทางฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่นของฉันที่ปกป้องและเติมพลังให้ฉันทุกวัน ขอบคุณเตียงนอนที่นอนอันอบอุ่นของฉันที่เติมพลังให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้ฉันได้ใช้อย่างสะดวกสบาย ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณอาหารทั้งจากพืชและสัตว์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้เติบโตแข็งแรง ได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณน้ำดื่มที่ทำให้ฉันมีเซลล์ทุกเซลล์ที่สดชื่น ร่างกายของฉันสดชื่นเต่งตึง ขอบคุณไฟฟ้าน้ำประปาที่ทำให้ฉันเปิดใช้ได้อย่างสะดวกสบายทุกวัน ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานทุกชิ้นที่ช่วยฉันสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยม สะดวกสบาย สร้างรายได้ให้กับฉันได้ในทุกๆวัน ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย และพบแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตก้าวหน้า ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างคุณค่าให้กับตัวฉันและผู้อื่นอย่างมหาศาล ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้ให้ฉันอย่างมั่นคง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างในชีวิตของฉัน ตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้และวันต่อๆไปในอนาคต ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่เดินทางเข้ามาหาฉันตลอดเวลา แม้นยามหลับและยามตื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่เงินรักฉัน ฉันก็รักเงิน เห็นคุณค่าในเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณเงินทองเครื่องประดับและทรัพย์สินทุกชิ้นของฉันที่ทรงคุณค่าเติบโตเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่เกื้อกูล สนับสนุนชีวิตของฉันให้เติบโตเป็นคนดี ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่เลี้ยงดูฉันอย่างดี มอบความรักและส่งเสริมให้ฉันเติบโต เป็นคนที่มีคุณภาพ ฉลาดและเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณญาติพี่น้องของฉันทุกคนที่รักและดูแลเป็นกำลังใจให้ฉันเสมอ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่ดีต่อฉัน สนับสนุนฉันในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันทุกชิ้นทุกชนิด ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมให้ฉันมีความรู้ เติบโตเป็นคนดี เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม ขอบคุณครู โค้ชออนไลน์ที่ให้ความรู้ทั้งทางธุรกิจและจิตวิญญาณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่สนับสนุนส่งเสริมให้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นตลอดมา ขอบคุณผู้มีส่วนในการทำให้ผลงานของฉันออกมาดีทุกคน ขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุขผ่อนคลาย ยิ้มได้ทุกวัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูลสนับสนุนในให้ชีวิตของฉันสุขสมบูรณ์ ขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับ ขอบคุณรอยยิ้มที่ฉันมี ขอบคุณความสุขที่ฉันมีในทุกๆวัน ขอบคุณสถานที่สวยๆที่ฉันได้ไปท่องเที่ยว ขอบคุณผู้สนับสนุนในทุกด้านชีวิตของฉัน ขอบคุณบรรยากาศที่ฉันได้ซึมซับอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูแลสนับสนุนส่งเสริมให้ฉันเดินทางอย่างปลอดภัย ได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างดีตลอดทุกการท่องเที่ยวทุกที่ที่ไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุข ฉันโชคดี ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันดึงดูดชีวิตที่มีความสุข และมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีความคิดบวก ฉันได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน จักรวาลรักฉัน และฉันก็รัก ไว้วางใจในจักรวาลเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนคู่ควร ฉันเป็นคนที่ดีพอ ฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ